ว่าวงูเสร็จยังลูก อ่ะเครื่องเบญจรงค์นะลูกนะ อ่ะตรงนี้นะเอาอยู่ตรงนี้เลยนะ มองเห็นไหมลูก ขึ้นเป็นรูปวงรีอย่างนี้ก่อนลูก เสร็จยังลูก อ่ะแล้วก็ขึ้นเส้นนี้ลงมาอย่างนี้ลูก เห็นไหมลูก เสร็จยังลูก อ่าต่อไปนะเป็นเส้นโครงสร้างก่อนนะดูให้ดี ขีดเป็นเส้นไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเครื่อง เบญจรงค์นะครับในการเขียน อันนี้จะหาดูได้หลายๆที่นะครับ เห็นไหมลูกเขียนเร็วไปไหม เร็วไปเปล่า ดูให้ดีนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สีทองเขียนเคยเห็นไหมลูก แต่นี้เราเขียนนี่เราใช้ดินสอเขียน นะนี่ก็เป็นงาน ที่ใช้ฝีมืออีกเหมือนกันลูกนะครับเราก็จะไปหาดูได้แถวจังหวัดสมุทรสาครนี่ก็มีลูกนะครับโรงเรียนแถว แถบบ้านดอนไก่ดี เขาก็จะทำถ้วยเบญจรงค์ ของดีของบ้านดอนไก่ดีก็มีก็มีหลายที่ลูกนะครับไม่ใช่มีเฉพาะที่อันนี้ที่เดียว อันนี้สุดแท้แต่ว่าเราจะ ไปหาแหล่งเรียนรู้อย่างนี้ได้ยังไงนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็จะรู้ว่าคุณค่าของศิลปะพื้นบ้านที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เราสามารถไปเรียนรู้ได้อย่างไร เวลาไปเรียนรู้ก็อย่าไป ไปซนนะครับบางคนไปแล้วก็ ไปจับของของนั้นเขาเสียมั่งอะไรมั่งอย่าไปทำอย่างนั้นนะลูกนะ เราต้องดูเป็นผู้ดูที่ดี นะครับดูว่าเออเขามีกรรมวิธีในการทำอย่างไร เขาเริ่มต้นอย่างไรนะครับแม้แต่ลักษณะการเขียนแบบนี้ การเขียนลายการขึ้น รูปต่างๆนะก็จะมีความสำคัญหมดทุกอย่าง เสร็จยังลูก เสร็จยังลูก อ่ะ ก่อนไปถึงผีตาโขนไปเขียนหัวโขนก่อนดีไหม อ่าศิลปะไทยอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการประดิษฐ์ทำหัวโขนเป็นงานตกแต่งอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนี่ก็เป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นเหมือนกันลูก เอาตรงนี้ได้ไหมลูก ตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ตรงนี้เรายังมีเหลืออีกนี่นะ นะพอมีเหลืออีกอ่ะตรงนี้ก็แล้วกัน อ่าวิธีขึ้นหัวโขนลูกกลมๆก่อน ลักษณะง่ายๆลูกนะครับวาดเพื่อให้รู้ อ่าขีดยากลูก ขีดแล้วนะครับ เขี้ยวนะลูกนะอันนี้มีเขี้ยว อันนี้เอาแบบคร่าวๆลูกนะครับไม่ต้องเอาเหมือน นะอันนี้เอาแบบคร่าวๆเฉยๆลูก เห็นไหมลูก ยังนะลูกนะยังไม่เสร็จนะลูกขีดเส้นนี้ไว้ก่อนลูกขีดเส้นนี้ไว้ก่อนอ่า นะครับอ่าตอนนี้ดูนะลูกนะ ต่อยอดลูกที่เขาเรียกต่อยอดขึ้นไป ดูให้ดีนะลูก ขีดเข้าไปเห็นไหมลูก อ่ะเวลานั้นเขาก็จะมีฐานลงมาอย่างนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก นี่คือศิลปะที่เกี่ยวกับเรื่องหัวโขนใช่ไหมลูก อ่ะเสร็จยังลูก นี่คือเขียนแบบคร่าวๆลูกนะครับเหมือนงานสเก็ตเฉยๆ อ่ะต่อไปหัวโขนนะอ่ะต่อไปผีตาโขนลูก ข่าวนี้มาจริงๆละตรงนี้ได้ไหมลูกตรงนี้ได้ไหม ได้นะอ่านะเอาเลยนะ ผีตาโขนนะลูกนะ ก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับ เขาก็จะใช้เช่น รู้จักทางมะพร้าวไหมลูก ที่ดึงมาจากต้นเลยอ่ะมันจะมีเป็นรูปทรงแบบนี้ จำได้ไหมลูก ได้ไหมครับ นะ และตรงนี้เขาก็อาจจะใช้เป็น ที่นึ่งข้าวเหนียวนึกออกไหมลูก เขาเรียกอะไรนะลูก <coughs> โทษนะครับ และเวลานั้นคนใส่ก็จะห่มผ้าไว้อย่างนี้ นะตอนนี้ดูให้ดีนะครับเขาก็จะมีการใช้สีขาว นะครับสีขาวมาทาก่อนนะครับ ใช่ไหมลูกแล้วก็จะเขียนตกแต่งลวดลายเช่น ทำจมูกเพิ่มให้แหลม เห็นไหมลูกนี่คือศิลปะของผีตาโขน นะครับ เขาก็บางทีเขาก็จะเขียนเป็น ลายไทยใช่ไหมลูก แถวนี้ก็จะมีเห็นนิดนึง เห็นไหมแล้วแต่ว่าเขาจะตกแต่งนะครับ แต่ตรงนี้จำได้ว่าเขารู้สึกว่าเขาจะใช้เป็นเหมือน ลูกมะพร้าวออกมาหรือยังไงเนี่ยนะลูกนะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นผ้าที่เขาใช้คลุมลงมา เอาผียิ้มได้สักตัวไหมลูกตรงนี้ก็แล้วกันนะ นะเอาผียิ้มตัวหนึ่งนะอ่ะดูให้ดีลูก ใส่ตรงนี้ได้ไหมลูก นะ เดี๋ยวจะไม่พอเขียนลายผ้าอีกนะ ตอนนี้ดูให้ดีนะลูกนะ เนี่ยเห็นไหมลูกขึ้นอย่างนี้ก่อน อันนี้ผีอ้าปากนะลูกนะ เขี้ยว ตรงนี้เขาก็จะระบายดำ วันนี้ที่ไม่ได้ให้ลงสีเพราะว่าจะได้เขียนเป็นเส้นดินสอทั้งหมดเลยกันลูกนะครับ จะได้รู้ว่าในหนึ่งภาพเนี่ยเราเขียนแล้วทั้งหมดกี่อย่างนะครับ อะไรติดคอลูก ตอนนี้ดูนะลูกนะ เหมือนไหมลูก เหมือนเชฟอ่ะลูก เขาเรียกผีตาโขนก็จะเป็นลักษณะต่างๆที่เขาเอา วัสดุที่เหลือใช้นำมาตกแต่ง นี่ก็เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่ะมีเวลาเหลืออีกนิดนึงมีเหลือไหมครับ มีเหลืออีกหน่อยนะครับ ได้ได้อีกหน่อยนะฮะครับขอบคุณมากครับ อ่ะตอนนี้ดูให้ดีนะครับ หมอน หมอนขีบทางภาคอีสานรู้จักไหม รู้จักไหมก็จะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ที่ใช้รูปทรง มาจากเลขาคณิตอ่ะดูให้ดีลูกตรงนี้ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนะ ที่เป็นรูปทรงแบบนี้ลูกดูให้ดีนะครับ นี่รูปทรงอะไรลูก แล้วก็ต่อเข้ามา ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่าเวลาเขาเย็บนี่ตรงนี้ จะเป็นโค้งใช่ไหมลูก ทางภาคอีสานป่ะลูกใครอยู่ภาคอีสานมั่งลูกในนี้ ใช่ไหมลูกส่วนตรงนี้เขาก็จะเป็นลาย อ่ะดูให้ดีนะลูก ตรงนี้เขาจะเป็นลายของสีของผ้า เห็นไหมลูก นี่เราก็จะสังเกตว่าหมอน นะครับรูปทรงนี้ก็มาจากรูปทรงของเลขาคณิตใช่ไหมลูกสามเหลี่ยมที่ โบราณเขาก็เอามาตกแต่งนะครับมาออกแบบเป็นหมอนเขาเรียกหมอนขีบใช่ไหมลูก เด็กๆที่อยู่ทางภาคอีสานคงจะรู้นะครับตอนนี้ โดยเฉพาะที่จังหวัดศรีสะเกษโรงเรียน บ้านบอนวิทยานะครับคงจะเขียนได้เหมือนนะครับ ใช่ไหมลูก ถามว่าหมอนขีบนี่รูปทรงมาจากอะไรลูกบั้งไฟอีกลูกรู้จักบั้งไฟพญานาคแล้ว เหมือนกันเลยลูกแต่บั้งไฟที่เขาจะจุดแล้วยิงไปได้เป็นจรวดใช่ไหมลูก แต่สมัยใหม่ทำเป็นจรวดขวดน้ำ นะอัดลมเอาปุ๊บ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 แล้วก็ยิงขึ้น นะครับ อ่ะเสร็จยังลูก อ้าวผ้าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เป็นลายผ้าได้ไหมลูก นะมีที่เหลือตรงนี้หน่อยนึงได้ไหมลูก อ่ะ นั้นเอาตรงนี้เป็นลายผ้ากันแล้วกันนะ ก็จะเริ่มจากผ้าไหมผ้าไหมนี่ก็จะอยู่แถบอะไรลูกภาคอีสานเหมือนกันใช่ไหมลูก เขียนลายผ้าก่อนลูกนี่เขาเรียกการตีเส้นก่อน นะ ก็เหมือนกับ นะครับจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ลาย เนี่ยเขาก็จะทอ นะครับ ก็จะมีการทอผ้าเข้าไป เห็นไหมลูก การใส่ลายของคนสมัยก่อนก็จะเอาจากความเชื่อ ในประเพณีแล้วก็รวมไปถึงลาย ลายที่เป็นวัฒนธรรม ในแต่ละภาคนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าลายแบบนี้มาจากไหนก็มาจากวัดอีกอ่ะใช่ไหมลูกเขาก็จะอาศัยลายที่มาที่มาจากวัดครับ นะครับอ่ะตอนนี้ดูให้ดีนะลูก นะครับก็จะมีการสาน เขาเรียกใช้ทอลูกนะครับถามว่า กว่าเขาจะมาทำเป็นผ้าไหมเนี่ยเขาก็ต้องมีขั้นตอนกรรมวิธี ในการทำตั้งแต่เรื่องการเลี้ยงตัวไหมใช่ไหมลูกเลี้ยงตัวไหมไปจนกระทั่งถึง ต้มไหมสาวออกมาเป็นเส้นไหมเป็นเส้นไหมเสร็จก็ต้องนำมาย้อมสีย้อมสีเสร็จแล้วนำมาทอเห็นไหมลูกหลายขั้นตอนไหม นะครับจากนั้นก็เรียกว่าการเตรียมงานนะครับแต่ว่าศิลปะต่างๆของเด็กๆเนี่ยเด็กๆก็คงคิดว่าเอ๊ะ เวลาเราวาดนี่มันวาดง่ายแต่จริงๆแล้วกระบวนการทุกอย่างจะมีกระบวนการแล้วก็กรรมวิธีในการสร้างในการทำในการคิดในการออกแบบฉะนั้น งานศิลปะทุกชิ้นเนี่ยลูกถือได้ว่าเป็น ภูมิปัญญาของท้องถิ่นจริงๆนะครับอตอนนี้ครูทัศน์จะให้เห็น โดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวม เห็นไหมลูกตอนนี้เราเขียนไปได้หลายชิ้นใช่ไหมลูกนะครับคราวนี้เด็กๆจะต้องเขียนไปด้วยลูกว่า นี่เครื่องจักสานนะครับ ผีตาโขนว่าวงู นะครับ เครื่อง เบญจรงค์หัวโขนผ้าไหมหมอนได้ไหมลูกเขียนได้ไหม อย่างละนิดนะไม่ต้องแบ่งภาคลูกนะครับเราถือว่าทุกภาคนะครับมีความสำคัญในเรื่องของศิลปะแล้วก็ภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณไปยังโรงเรียนบ้าน บอนวิทยานะครับที่ได้ ร่วมสนับสนุนกับโครงการของ รายการสีสันทัศนศิลป์นะครับ ก็คือท่านอาจารย์ดำรงกอบแก้วนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์มริวรรณกอบแก้วนะครับรวมทั้งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะครับ วันนี้รายการสีสันทัศนศิลป์ก็ คงเป็นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็จะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนก็คือภาคเรียนที่สอง เด็กๆครับ ข้อคิดของครูนิทัศน์ในช่วงปิดเทอมที่อยากให้เด็กๆนั้นได้กลับนำไปปฏิบัติแล้วก็เขาเรียกการจัดการเวลา ในช่วงปิดเทอมของเด็กๆได้อย่างมีคุณค่าและก็ได้ความรู้กับตัวเองนั่นก็คือการเรียนรู้สิ่งที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองว่าในท้องถิ่นของตนเองนั้นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่ไปเรียนรู้จากร้านเล่นเกมคอมพิวเตอร์ไม่ใช่แต่ไปเรียนรู้จากวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมมาจากไหนมาจากงานกิจกรรมประเพณีต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเด็กๆเองเด็กๆบางคนอาจจะไปร่วมงานในท้องถิ่นแต่ก็อาจจะไปด้วยความสนุกสนานแต่ถ้าเราไปและเรารู้จักนำมาวิเคราะห์แล้วก็คิดนะครับเราก็จะได้รู้ว่ากระบวนการของพฤติกรรมนั้นมาจากไหนเรียนรู้มันเราจะเรียนรู้จากตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ทันทีเช่นเดียวกับการเรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นก็เหมือนกันเรารู้ว่าบ้านนี้เขาเก่งในเรื่องของการแกะตัวหนังตะลุงเราก็อยากจะรู้ว่าขั้นตอนการทำตัวหนังตะลุงนั้นมันมีขั้นตอนอย่างไรเราก็สามารถที่จะไป เรียนรู้จาก ที่ตรงนั้นเขาได้ด้วยการถามด้วยการจดการบันทึกหรือความจำแล้วเราก็นำมาเป็นการเรียนรู้ที่แบบ ไม่มีอยู่ในห้องเรียนแต่ว่านี่เป็นนอกห้องเรียนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมครับ รายการสีสันทัศน์ศิลป์ต้องขอขอบคุณคุณครูที่อยู่ปลายทางแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับที่ติดตามรายการสีสันทัศนศิลป์มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนกระทั่งถึงเดือนกันยายนซึ่งก็เป็นการปิดภาคเรียนซึ่งสีสันทัศนศิลป์นั้นออกอากาศมาทั้งหมดสิบเก้าตอนด้วยกันนะครับวันนี้เป็นตอนที่สิบเก้าก็คือเรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่นครับและก็จะได้พบกับรูปแบบรายการใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ๆที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันอีกมากมายครับวันนี้รายการสีสันทัศนศิลป์ก็ขออวยพรให้เด็กๆนะครับทุกคนสอบได้คะแนนดีแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีของคุณครูของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูแล้วก็ อย่าลืมว่าเราต้องเป็นเด็กดีของสังคมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่เดือนพฤศจิกายนครับกับรายการสีสันทัศนศิลป์ครับวันนี้สวัสดีครับ